ทุกคนดูสิเรามีสีรุ้งด้วย นี่
ทุกคน
เรามีสีรุ้งด้วย เรามีสีรุ้งด้วยเนี่ย เดี๋ยวจะ อันนี้เราติดอันนี้อยู่ เยอะมาก เพลงสีเรนโบว์ เรนโบว์ สวยใช่ไหมล่ะ ทุกคนนี่เรามีอันนี้ด้วย เราจะลองไปขายกัน 1,000 มาดูซิว่ามีอะไรขายหรือเปล่า ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีร้านเลยอะ อันนี้คือแตงโม แตงโม นี่คือแตงโม เนี่ยแตงโมนะทุกคน แตง ทุกคนเราอยากได้ลูกอันนั้นนะสอนเอาให้หน่อย เราขึ้นไม่เป็นอะ